มื้อนี้ผู้ข้านำพาคุณผู้ชมมาเบิง อีกหนึ่งแหล่งกักเก็บน้ำที่จะเอา ไว้ถ้าใช้ในช่วงหน้าแล้งกัน ฝนตกมาน้ำเริ่มหลายแล้วล่ะคุณผู้ชมเอ้ยโอ้สภาพอากาศบรรยากาศกะแดดเสียมแซมออกมาแล้วสายๆของมื้อวันนี้เด้อ มันหกน้ำหัวตะมา ผู้ข้าก็เลย นำพามาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับเบิ่งกันกับเพิ่นหัวตะเปิด โอ้เบิ่งข้างหลัง น้ำมันไหลไหลเป็นตาย้านบ่ นี่ล่ะ เรื่องของน้ำบางครั้งบางทีมันหลายเกินมันก็ต้องเป็นลักษณะนี้เพิ่นต้องปล่อยออก ปล่อยออกเพื่อหยัง เพื่อที่ จะ ระบายให้พวกพืชต่างๆลางเทื่อก็มันไหลไปพู้นล่ะไปท่อนกันอยู่ในหนองหานพู้นที่นี่คือ ห้วยน้ำสิ้นสุดของ ลำน้ำห้วยสำพาด ผู้ข้านำพาฝากตอน คุณผู้ชมให้ได้รับชมรับเบิ่งกันข้างหลังมีแต่ผักอีจอก นี่แหละจอกหูหนูยักษ์ที่เป็นปัญหาอยู่ในซุมื้อนี้เบิ่ง FC ผู้ข้าก็มานำพร้อมพุ่น เพิ่นอยากมาเที่ยวชมนำเพิ่นจะเข้ากล้องนำ เพิ่นจะเข้ากล้องนำว่าซั่น
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายจ้า
เอามาแต่ไสล่ะครับ
มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจ้า
เลี้ยงควายเลี้ยงงัว
จ้าคุณเอาฝูงวัวจ้า
นี่ล่ะ FC ผู้ข้า
จ้า
แฟนเพลงแฟนรายการอีสานพาเพลินนำพร้อม มื้อนี้นำพา มาเที่ยวมาชม ลำน้ำห้วยสัมภาษณ์มองตกทางหนองหานพอดีเด้นี่คุณผู้ชม
ลำน้ำห้วยบ้านเชียงแหวกับบัดนี้
ห้วยสัมภาษณ์
ไปถึงค่ะนี่
นี่แหละครับห้วยสัมภาษณ์ครับแต่ว่ามันเป็นบ้านเชียงแหว ตกลงสู่ทาง
หนอง
หนองหานกุมภวาปี ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้าว่าห้วยนี่มาจากทาง อำเภอหนองบัวซอว่าซั่นพูนตะผู้สิงห์พุ่นล่ะผู้ข้าก็บ่เคยฮู้จักดอกแต่ว่าได้ยินแว่วๆก็เลยนำพาเว้าจาสู่คุณฟังให้ได้รับฟังกันเด้อ เบิ่งๆพี่น้องโอ้ยเป็นตาย้าน เบิ่งนี่เด้อในช่วงหน้าฝนบอกลูกบอกหลานนำแน่ อย่าพามันไปเล่นน้ำไรล่ะช่วงนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บก็หลายหลาย ที่จะมาอยู่ในช่วงหน้าฝนเด้อระมัดระวังเอาระมัดระวังเอา นำพาให้ชมให้ได้เบิ่ง เดี๋ยวผู้ข้าสิพาไปเบิ่งทางหลังบาดที่นี่ โอ้ งัวเพิ่นเลี้ยงอยู่ไกลๆ พุ้น เดี๋ยวผู้ข้าซูมก่อน งัวเพิ่นก็มีแต่โตงามๆ พุ้น งัวเพิ่นเลี้ยงอยู่ไกลๆ พุ้น ผู้ข้าซูมกล้องเข้าไปแล้ว พุ้น หม่องพุ้นขาวๆ ก็เป็นสะพานเด้ สะพานข้ามไปทางอำเภอกุมภวาปีพุ้นละ ทางเมืองใหม่พุ้นละนะครับ หม่องผู้ข้าสิไปเข้ารายการ ไปเว้าไปจาหาเสียงเพลงเสียงลำให้คุณฟังได้รับฟังกัน อ่ะ เดี๋ยวเที่ยวชม มื้อนี้เที่ยวชมจักว่างจักคราว จั่งสิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน เดี๋ยวผู้ข้าพาไปเบิ่งทางหลัง จะเป็นลักษณะใด กะช่วงนี้ก็เป็นลักษณะนี้ล่ะ ในช่วงหน้าฝน เรื่องของจอกมันหลายอีหลี จอกหูหนูยักษ์ ผู้ข้าให้เบิ่ง ผู้ข้าให้เบิ่ง นี่ล่ะ FC ผู้ข้าคือกัน อีกผู้หนึ่ง ผู้ข้ามักบรรยากาศแบบนี้ล่ะ มันปลอดโปร่งดี ฟ้าครึ้มๆ ซะแล้วมื้อนี้ เห็นว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นบอกว่ามีฟ้ามีฝน มีมรสุมเข้าสู่ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เกือบทั่วทุกภาคของประเทศไทย เพิ่นให้ระมัดระวังในเรื่องของน้ำไหลหลากนำพร้อมเด้อ กับบรรยากาศแบบนี้ อ้าวนำพาฝากต้อนเว้าจาสู่คุณผู้ชมให้ได้รับชมกัน เบิ่งทางหลัง เบิ่งทางหลัง เบิ่งทางหลังของน้ำ มันโดดลงมา น้ำมันตกลงมา โอ้ย เป็นตาย้านอีหลีพี่น้อง มื้อนี้มาเลาะห้วยเลาะฝาย ฝายน้ำล้น ฝายอันสุดท้ายนะครับ ที่กั้นของลำห้วยสามพาด ที่ตกลงสู่ทางหนองหาน ทะเลบัวแดง อำเภอกุมภวาปี นำพาฝากต้อนคุณผู้ชมให้ได้รับชมกันเด้อ หนึ่งตำนานของผาแดงนางไอ่กะอยู่หม่องนี้ละนะครับ ถิ่นกำเนิดของผาแดงนางไอ่ทางอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะครับ นำพาฝากต้อนคุณผู้ชมให้ได้รับชมรับเบิ่งกัน อ่ะ ผู้ข้าให้เบิ่งธรรมชาติ ให้เบิ่งน้ำล้นฝายซื่อๆ ดอกเด้อ อ่ะ อำลาพาจาก อำลาพาอวยไป สภาพอากาศที่มันอึมครึม ผู้ข้าก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานกันแล้วในมื้อนี้ เอา ผู้ข้าไปแล้วละมื้อนี้ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมกันเด้อ สวัสดีครับ